สะพานท่านประธานพี่น้อง มันพวมสิเอาข้ามฝั่ง สิเอาข้ามไปได้บ่ <laughs> โอ้ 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 สามคน <laughs> เบิ่งข้ามไปฝั่งพุ้นพี่น้อง โอ้ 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 ทุลักทุเลอยู่เด้พี่น้อง
คนละข้าง คนละข้าง
ดึงเลย อ้าว หนึ่ง สอง สาม โอ้ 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 หนึ่ง สอง สาม โอ้ เก่ง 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 เก่งกว่ารถเครนพุ้นตั๊วนี่
เอาไม้ใส่เด้อ
เดี๋ยว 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 ไปเข้าตรงนี้
งัดออก
เหล็กจักโต เจ้าว่าเหล็ก 10 โตพุ้นเด้
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย สะพานในฝันท่านประธาน <laughs> เป็นแบบนี้แหละพี่น้องครับ
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิเอาข้ามฟากได้ ทับแข้งทับขากันไปตะพื้นตะพื้ <laughs> เก่งเก่งเก่ง สามคนเด้นี่
ใกล้จะได้ไต่แล้วล่ะครับ
ยาวจักเมตรก่อนนี่
9 เมตร
9 เมตร เบิ่งแน่พี่น้อง กว้าง 2 บ่
กว้าง 2 เมตร ยาว 9
กว้าง 2 เมตร ยาว 9 เมตร เว้ย ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวตั้งหลักแล้วก็ขึ้นเครื่องมันจะแข็งขึ้นดอก
แต่ว่าต้องเฮ็ดให้ถาวรเด้อ
นี่ครับ ถ้าตั้งหลัก มาครับ นี่ละผลงานท่านประธาน สะพานไร่จิตภักดี ฉบับท่านประธานครับ
ฮาวขึ้นพร้อมเรียบร้อย ยังแต่แนวปูพื้นแม่นบ่
แม่นตัว
มื้อใดล่ะสิได้ปู
มื้อสองมื้อนี่ล่ะ ทาสีก็ได้ครึ่งหนึ่ง
เออ ทาสีแล้วจังปูบ่
จ้า ครับพี่น้องครับ ท่านประธานจะอธิบายสู่ฟัง เมื่อวานเราเฮ็ดไปโลด เราก็มีที่มาที่ไปอยู่ท่านประธานน่ะ
เอาเว้า
เราเป็นสถาปนิกพุ้นเนาะ
<laughs>
คำว่าเซลล์เนี่ยเราก็ศึกษามาอยู่ เซลล์แปลว่าการตั้งศูนย์ การเฮ็ดให้มันเที่ยง
เซลล์นี่คือมันบ่เซิงแม่นบ่
ภาษาลาวแปลว่าบ่เซิง แปลว่าเซลล์ แต่ว่าภาษาอังกฤษน่ะมันตรง
บ่
เซลล์นี่แปลว่าตรง แปลว่าเที่ยงตรง
บาดนี้ภาษาลาวนี่เฮ็ดแนวใดมันจังสิตรง ซื่อ
ซื่อบ่ให้มันเซลล์ว่ามันเถาะ ถ้าเซลล์นี่ตรง ภาษาลาวมันเอียง มันบ่เซลล์ นี่ เลเวลก็คือระดับเลเวล บอททอมก็คือลึก นี่ท่านประธานรู้จักเด้ เห็นบ่
รู้จัก
ดีเทล ดีเทลรายละเอียด เราเป็นคนศึกษาเติบอยู่เด้อ ผู้หนึ่งอยู่ครับ พี่น้องครับ มีที่มาที่ไปอยู่ มันว่าเราสิเฮ็ดไปโลด
ห่างจากโฮมสเตย์ประมาณ 50 เมตร พอบ่
ประมาณนี้แหละครับ มายืนเท่ๆ แบบหล่อๆ เลยแหละครับ พี่น้อง บนสะพาน
ตกลงหันข่อยบ่ได้ซอยไผเด้อ
<laughs>
พอท่านประธานเฮ็ดเสร็จแล้ว ยายแดงสิหาแนวมาประดับสะพาน
จ้า
ให้มันสวยจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
จั่งติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า จ้า
โอเคค่ะ